ปลาทูหวยเด็ด เลขเด็ด เลขดัง เลขแม่น เลขรวย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าชอบผลงานเราอย่าลืมช่วยกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อหวยเล่นบนล่างและกลับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ทีมงานปลาทูหวยเด็ดนะครับ สามตัวบนงวดนี้ออก สาม สาม สอง สองตัวล่างออก แปด สาม นะครับ คนสุราษฎร์งวดนี้เข้าล่าง แปด สาม ครับ เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายเข้าสองตัวบน สาม สอง ครับ นกตาทิพย์เข้าเลขเด่นบน สอง ครับ แอดระเด่นเข้าสองตัวบน สาม สอง ครับ ลอตเตอรี่ซันเข้าสองตัวบน สาม สอง ครับ แอดโอเลขวิ่งสามเข้าบนนะครับ คู่มือเสี่ยงโชคเข้าสองตัวบน สาม สอง เข้าสองตัวล่าง แปด สาม ครับ แอดไก่เลขวิ่งสองเข้าบน แปด สาม เข้าสองตัวล่างนะครับ จานแมวเข้า แปด สาม ล่างครับ ล่างชุดสรุปเข้าสามล่างครับ ถ้ารวมเล่นเข้าสองตัวบน สาม สอง ครับ ปักหลักสิบล่าง แปด เข้าล่างครับ เซียนอัศนีเลขวิ่งสามเข้าบนล่างครับ แอดกุยซอกกาวเลขวิ่งสองเข้าบน สาม สอง เข้าสองตัวบน แปด สาม เข้าสองตัวล่างครับ แอดกุยตามไม่ผิดหวังนะครับ จากสถิติที่ผ่านมา เจ๊พรสดงวดนี้เข้า แปด สาม ล่างนะครับ เอาให้รวยสมชื่อจริงๆครับ เข้าทุกงวด งวดนี้ก็เข้าบน สาม สอง อีกครับ แอดแมงปอเข้าสองตัวล่าง แปด สาม ครับ แอดบอลเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้ สาม สอง เข้าสองตัวบน แปด สาม เข้าสองตัวล่างครับ อาจารย์เพชรก้า สอง สาม เข้าสองตัวบนครับ เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ แอดอุดม สาม สอง เข้าสองตัวบน แอด ไอ เอ็ม โอ สอง เข้าบนนะครับ ไทยรัฐเข้า แปด สาม ล่าง เดลินิวเข้า สาม สอง สองตัวบนครับ ชอบชอบส่วนตัว สาม เข้าบนล่าง สอง เข้าบนนะครับ ชุดตัดเล่นเข้า สาม สอง สองตัวบนและ แปด สาม เข้าสองตัวล่างนะครับ แม่น้ำหนึ่ง สาม สอง เข้าสองตัวบน ฝันเป็นจริงเข้า สาม สอง สองตัวบนเช่นกันครับ ตำราแก้จน สาม สอง เข้าสองตัวบนครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากทีมงานปลาทูหวยเด็ด และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ